สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมันตี ชุรีกร กราบพระธรรมองค์สัมพุทธเจ้า ทุกโศกเศร้าร้าวรานให้หายหนี แคล้วทุกโศกโรคภัยอย่าได้มี ญาติโยม ที่มาฟังธรรมในวันนี้ ขอให้มีสุขภาพดี ขอให้เจอแต่คนที่ดี ขอให้โชคดี ขอให้หมดหนี้ ยังไม่จบโยม ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนเธอ สาธุดังๆสตังเยอะๆโอ้ไม่ทันแล้ว นะขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูภัทรสมาจารคุณ เจ้าคณะตำบลละเวียพระเถรานุเถระ และก็ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ ได้มีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนา สองธรรมาส เนื่องในงานบำเพ็ญกุศลถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอธิการบัวบาน และก็ได้เห็นญาติโยม มากันเยอะ แต่เบื้องต้นโยม สงสัยว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟ ไฟก็จะดับ ไมค์ก็เริ่มจะไม่เอาถ่านนะโยม พระสองรูปเนี่ยก็ไม่เอาถ่านด้วยแล้ว วันนี้ มาสองธรรมาส จริงๆแล้วท่านอาจารย์บอกนิมนต์สาม ตอนแรกก็ได้ทั้งสามรูป แต่มีงานเข้าด่วนอีกรูปหนึ่งก็ติดบันทึกเทปรายการ โทรทัศน์สองรูปนี้ เขาก็เลยเสียสละให้มาที่นี่ ท่านอาจารย์ถามตอนแรกอาตมาก็ตกใจว่า มหาท่านนิมนต์มาทั้งสามรูปเลยเนี่ยอาตมาตกใจ ถามว่าทำไมอาจารย์มาสามรูปเลยนี่คิดค่าตัวเท่าไหร่ อาตมาก็คิดในใจเรากลายเป็นโสเภณีไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็พระมีค่าตัว ก็เลยบอกอาจารย์ว่าไม่มีค่าตัวหรอก ถ้าถวายมากก็มาบ่อยถ้าถวายน้อยก็มารอบเดียวโยม เรื่องเงินนี่ไม่สำคัญกับอาตมาถวายก็รับอยู่แล้วโยม วันนี้มาสองรูป รูปที่อยู่ด้านขวามือโยม ซ้ายมือของโยมขวามืออาตมา ท่านรูปนี้ เดี๋ยวจะได้แนะนำว่า ท่านรูปนี้มาจากกรุงเทพเหมือนกัน โยม ดูหุ่นแล้ว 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 สงสัยจะได้ให้พรกันละมั้ง เอาละ ดูหุ่นแล้ว หนึ่ง สอง สาม ดูหุ่น โอ้นี่เครื่องเสียงท่านดี เดี๋ยวรอกำลังเช็คความพร้อม เอาท่านพระอาจารย์นิมนต์หน่อยเผื่อไมค์จะดีสงสัยทางนี้จะมีปัญหาแล้ว
เขาเรียกว่า
เป็น
ไปเทศที่ไหนชิบหายที่นั่น
ไทยล่ะครับ
นะ
ไทยครับ
ตั้งแต่ผมเทศคู่ท่านมาเนี่ย ผมก็สังเกตหลายทีแล้ว
เป็นยังไง
ไปเทศด้วยกันที่วัดดอน อาทิตย์ที่แล้ว กับอาจารย์ท่านมหามงคลนี่แหละ
ครับ
ตอนเทศก็ดีอยู่เทศไปเทศมาธรรมาสหัก
ธรรมะเขาไม่ดี ขามันไม่ค่อยดี
ไปเทศกับท่านพระมหามงคลที่โคราช อำเภอบัวใหญ่ ไปกับพระมหามงคล
ครับ
ยังไม่ถึงบัวใหญ่เลย
เป็นยังไง
รถยางแตก มาวันนี้ก็
ไม่ชิบหาย นี่เครื่องเสียง
จริงๆเนี่ยชื่อท่านชื่อมหามงคล
ครับ
แต่ว่าเวลาไปกับท่านเนี่ย มันเป็นอัปมงคลทุกทีเลย
มงคลดีแล้ว มาเปลี่ยนชื่อได้อย่างไรเรา
ชื่อมงคลแต่ว่าเวลาไปที่ไหนอัปมงคลทุกที
เอาอย่างนี้ท่านอาจารย์
ยังไงครับ
โยมพระลูกข้างๆเนี่ยโยม ไม่อยากจะบอก เก่งทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้านเนี่ยโยม ท่านอาจารย์รูปนี้เป็นเยอะ
นี่ เขาเรียกว่าสนใจพวก
อ๋อ สนใจพวก
อย่างผมนี่เป็นคน เก่งทุกเรื่อง
ครับ
แต่อาตมาภาพนี่รู้จักท่านอาจารย์มงคลมาเกือบ10 ปีแล้ว
เป็นยังไง
อาจารย์มหามงคลเนี่ยเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวที
ถูกต้อง
สงกรานต์มั่งปีใหม่มั่งแกมาบ้านนี่แกให้พ่อแกไว้ 3,000 4,000
ก็ลูกดี
แต่ว่าขาเนี่ยแกขอไป10,000
นี่มันดีตรง
เรียกว่า คิดดอก
ครับ ลูกที่นี้เนี่ยโยมท่านเป็นหลายอย่างบอกตำแหน่งท่านก่อนมาจากสระแก้ว
ครับ
มีวัดอยู่2 แห่งอยู่กรุงเทพมีอยู่วัดสังกระจาย
คนหลายวัด
หลายใจด้วย โยมดูหุ่นท่าน นี่ไม่ได้อ้วนธรรมดานะโยม
เป็นยังไง
โคตรอ้วนเลย
เขาเรียกว่าพระมีอยู่มีกิน
ครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าสำนักอยู่สระแก้วกำลังสร้างวัดอยู่โยมพ่อท่านนี่ศรัทธาเยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้มีคนขับรถกิตติมศักดิ์มาด้วย
ครับ
พ่อท่านเองโยม เป็นพ่อที่บริการทั้งพระและก็ลูกก็บวชเป็นพระ
ครับ
พ่อนี่ก็ใจพระอยู่
ครับ
พระท่านเหนือนิสัยดี อย่าว่าแต่อาตมาเลย ปัจจุบันนี่ท่านก็ ดูแลแม่ท่านดีโยม
ดู
กลับไปบ้านนี่สตังค์ไม่เคยให้แม่ล็อกมีแต่ขอกลับมาอีกโยม
อันนี้สรุปว่าจะมาเทศหรือจะมานินทากันล่ะนี่
ก็เอาบ้างเล็กน้อย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
เบื้องต้นโยมฟังเทศเนี่ย เขาบอกว่าคนฟังเทศเนี่ยต้องมี3 ต่อ
ต่อยังไง
ต่อที่หนึ่งไหนใครบอกว่าต่อ
อะไรนะ
เขาบอกว่ามีตอแหลว่างั้น พระยังไม่บอกเลย
เด็กบอกเลยเหรอโอ้
การฟัง ต้องมีสัก
ครับ
ต่อที่หนึ่งคือตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟัง
ต่อที่สองนี่คือตั้งใจจำ
ตั้งใจจำ
ต่อที่สามคือตั้งใจนำไปปฏิบัติ
ตั้งใจนำไปปฏิบัติ
ตั้งใจฟัง
ครับ
ตั้งใจจำ
ครับ
ตั้งใจนำไปปฏิบัติ
มีอีกตอนหนึ่ง
อะไร
ตั้งใจติดกันเทศ
อ๋อพระองค์นี้นี่จะเอาอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่จะได้ถวายหลวงพ่อ
แต่ผมดีใจอย่างหนึ่ง
เป็นยังไงครับ
เทศกันสองธรรมาส
ครับ
แต่ว่าบาทอยู่ฝั่งผม อันนี้เนี่ย
งั้นโยมไม่ต้องติดกันเทศละโยมเอ้ย มาที่นี่เพิ่งเห็นโยม
เขาเรียกว่ามัคคทายกเนี่ยปัญญาดีมีแวว
เป็นยังไง
รู้ว่าองค์ไหนควรศรัทธาไม่ศรัทธา
ฝั่งนี้ ไม่มีจริงๆท่านอาจารย์
ก็ผมถวาย
ไม่เป็นไร ผมนี่เต็มบาทมานานแล้ว แต่พระบางรูปนี่ยังไม่เต็มบาทเลยโยม
เพราะฉะนั้นโยมพากันมาใส่ให้เต็มบาทนะ
เอาอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นพระบ้า
ครับ
อ้าวนี่สามต่อไป ทีนี้เวลาฟัง ให้ระวังมารสามตัว
มีอะไรบ้างครับ
โยมนะ ฮัลโหล <laughs> เอ๊ะมันเป็นยังไงวะ
เอารถไปกันนะ
การฟังเทศน์เนี่ยโยมต้องระวังมารสามตัว
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งคือเขาบอกว่าการฟังเทศน์นี่คือการทำความดี
ครับ
ที่การทำความดีนี่มักจะมีมารมาผจญ
ครับ
โยม เวลาโยมจะทำอะไรนี่มีมารมาผจญไหม ฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบรับเลย
โยมนี่ตั้งใจมากเลย เอาถามอีกที
เวลาโยมตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตนี่มีมารมาผจญไหม มีหรือไม่มี มีมั่งไม่มีมั่ง
ครับ
แต่เขาบอกฟังเทศน์นี่ระวังมารสามตัว
มีอะไรบ้าง
มารตัวแรกชื่อว่ามารหลับไหล พอพระเริ่มเทศมันจะเริ่มเข้าสิง
อาการเป็นยังไง
เริ่มตั้งนะโมปุ๊บคอจะพับทันที บางคนไม่หลับเฉยๆน้ำลายไหลด้วย
ครับ
นี่มียายคนหนึ่งแกชื่อว่ายายทองมี
ครับ
ไปวัดเนี่ยแกจะไปเลือกเสาก่อน
อ๋อเล็งหาเสาก่อน
มีอยู่หลายคนนะอยู่ข้างเสาเนี่ย
โดนเลย บางคนนี่รีบออกจากเสาไม่ทันเลย
พอแก ก็ เสาหนึ่ง
ครับ
พอพระเริ่มขึ้นนะโมแกก็จะเริ่มหลับ
ครับ
หลวงตาเทศก็มองทุกวันว่าเอ๊ยายทองมีเนี่ยแกหลับตลอด
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งหลวงตาก็เลยโมโห ก็เลยบอกว่าเอาละวันนี้ไม่เทศแล้วเทศทุกวันยายทองมีหลับทุกวัน
ครับ
ใครตั้งใจฟังขอให้ได้ไปสวรรค์ ใครนั่งหลับฟังเทศขอให้ได้ไปนรกเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ยายทองมีตื่นพอดี สาธุ
นึกว่าพระเทศจบแล้ว
สาธุเอานรก
ครับ อ้าวเหรอ
นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
เป็นยังไง
ใครที่นั่งฟังพระเทศเวลาเขาถือบาตรไปเรี่ยไรเนี่ย
ครับ
หลบหน้า คนแก่ก็ทำเป็นหยิบหมากมั่งตำหมากมั่ง
อ๋อโลบาท เออ
เด็กๆเล็กๆก็ทำเป็นหันหน้าไปหันหน้าไม่ยอมใส่บาตรเนี่ย
ครับ
อันนี้ถ้าคนโตจะเกิดไปเป็นกบ
อ๋อทำไมล่ะครับ
อ้าวไม่ได้ฟังเสียงกบมันร้องเหรอ
ลองยังไง
หลบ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 
อ๋อ ถึงว่าจะได้เกิดไปเป็นกบ
เด็กๆเล็กๆนี่เกิดไปเป็นเขียด
เป็นยังไง
เวลามันร้องนั่น แอบแอบ
แอบแอบแอบ
หลบ ต่าง อ้าว ที่หนึ่งนี่ชื่อว่าหลับไหล
ครับ
มารตัวที่เอาดับหมดวัดเลยทีนี้
สงสัยมีพระบาง
นี่ผมว่าท่านนี่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ
เปลี่ยนว่ายังไง
อัปมงคล
มงคลดีแล้ว นี่อย่าว่าแต่ผมเลย
อ๋อเขาปิดให้ไฟมาสว่างทางนี้
ครับเน้นมาที่นี่ที่เดียว
นี่เขาให้ความสำคัญนะนี่
ถูกต้อง
อ้าว ตัวที่สองชื่อว่ามารใจลอย
เอาเป็นยังไงใจลอย
ฟังเทศอยู่ที่นี่แต่ใจไปหาเวทีมวยแล้ว
นี่ไอ้ใจไปไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
พอพระเริ่มเทศแรกๆก็เริ่มดี
ต่อไปเรื่อยๆเป็นยังไง
เริ่มนินทาพระแล้ว
นินทาว่ายังไง
เทศนาน ไอ้แรกๆก็เทศนาน3ที
แล้วเป็นยังไงต่อ
พอทีที่4ก็นานชิบหายเลย
มันจะเทศอะไรกันนักหนา
เออ
น่ะ มารตัวที่สองชื่อว่าใจลอย
อ่ะ
ฟังเทศเนี่ยจิตต้องอยู่กับคำเทศ
ครับ
กายต้องอยู่นั่งฟังเทศจิตก็คิดตามไปอย่าเอาใจลอยออกไปข้างนอก
ครับ
นี่ถ้าเป็นช่วง 2-3 เดือนก่อนเนี่ยมาเทศอย่างนี้ไม่ได้นะวันจันทร์วันอังคารเนี่ย
ทำไมล่ะครับ
ก็โยมใจลอยไปหาไอ้วันเฉลิมกับอีลำยอง
อ๋อ นี่แสดงว่าติดตามทุกวันละสิ
ไม่ได้ทุกวันดูแต่วันจันทร์กับวันอังคาร
เอาก็มาเล่นวันจันทร์วันอังคารนั่นแหละ
ก็นั่นไงก็ไม่ได้ดูทุกวัน
โอ้ ผมผิดเองว่างั้น
อ้าวมารตัวที่สามตัวสุดท้าย
ตัวอะไร
ฝอยมาก
เป็นยังไง
มารฝอยมากเนี่ยพอพระขึ้นเทศปุ๊บมันเข้าสิงเลย
ว่ายังไง
หันไปคุยกัน
ว่า
เอ๊ะทำไมพระองค์นั้นมันอ้วนกว่าองค์นี้วะ
โอ
เอ๊ะทำไมพระองค์นั้นมันดำกว่าองค์นี้วะ
้ โอ
พ้ระเทศไปโยมคุยไปพระเทศจบโยมก็คุยจบพอดี
ครับ
การเทศแบ่งกันคนละครึ่งพระกับโยม
ช่วยกันว่างั้นเถอะ
ช่วยกันเทศ
เออ
อ้าวระวังมารสามตัวหนึ่งหลับไหลสองใจลอยสามฝอยมาก
ครับ
อันนี้แหละเขาเรียกว่าฟังเทศต้องตั้งใจ
ครับ
อ้าวแล้ววันนี้เราจะเทศเรื่องอะไร
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการบำเพ็ญกุศลครับท่านอาจารย์
อ๋อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอธิการบัวบาน
ครับ หลวงพ่อบัวบาน
ผู้ซึ่งล่วงลับจากเราไป
91
ฮะ อีหยังละเก่าหนึ่ง
ก็เห็นมันติดอยู่หน้าโรงเพิ่นนั่น
อ๋อที่ไปกราบหลวงพ่อเมื่อกี้ไม่ได้เคารพอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ซองอยู่ตลอด
91นั่น
36
นี่เป็นพระเป็นเจ้าอย่าไปพูดอย่างนั้นไม่ดีโยมเล่นหวย
เอาก็ 36นี่พรรษาที่บวช
อ๋อ
91นี่อายุนี่ท่านคิดถึงอะไรนี่
หวย
บอกว่าอย่าไปเล่นเราเป็นพระต้องบอกโยมอบายมุขอย่าไปเล่นระวังล่างไว้โยมระวังล่างไว้
ล่างอย่างเดียวไม่พอต้องข้างบนด้วยกันแล้วกัน63ด้วย เอ้าวันนี้เราคุยกัน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระอาจารย์
ยังไงครับ
แม้แต่พระสงฆ์เองก็ต้องตาย
นี่ไฟดับก็ดีเหมือนกันนะ
เป็นยังไง
คนแห่มานี่หมดเลย
ผมก็ว่า
ไม่ได้ตั้งใจมาฟังพระเทศนะ
ทำไม
กลัวผี
มีส่วนว่าหลวงพ่อแรงว่างั้น ที่ไหนได้หลวงพ่อที่แรงก็คือหลวงพ่อสมศรีนี่เองที่แรงพระครูภัทรสมาจารคุณ
ครับ
วางยาให้เรียบร้อยแล้ว พอพระจะเทศปุ๊บเริ่มสั่ง
จริงๆน้ำมันก็ไม่ได้หมดหรอก
เป็นยังไง
ไล่คนฝั่งนู้นมาฟังเทศให้หมด
โอ้นี่เป็นกุศโลบาย
แกวางแผนไว้
เพราะอานิสงส์การฟังเทศมีมากครับท่านพระอาจารย์
แต่ระวังนะ
ระวังอะไร
นักมวยเขารอนานโมโหเดินมาทางนี้มันอันตราย
ใช่
แต่ผมก็จะบอก
บอกว่า
ผมไม่เกี่ยวเดินไปธรรมาสน์นู้นก่อนก็แล้วกัน
รู้สึกว่าจะมีปัญหารักกันมากนะสองรูปนี่โยม
อ้าวว่ายังไงนะ
อานิสงส์การฟังเทศนี่แรง
มันมีอะไรบ้าง
ยิ่งถ้าโยมคนไหนฟังเทศวันนี้แล้วกลับไปบ้านตายโยม
ฮะ
แสดงว่าโยมโชคดี
เพราะว่า
เอ้าก็ได้ตายหลังจากฟังเทศแต่อาตมาไม่ค่อยกลัวหรอกโยมเพราะคืนนี้อาตมาไม่กลับแต่พระบางรูปอยู่สระแก้วโยม ต้องเดินทางคืนนี้ แม้แต่พระยังตาย
ไอ้นี่ ท่านนี่นอกจากจะทำตัวเป็นอัปมงคลแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้เทศต่อกันแล้วกันท่านพระอาจารย์
ปากยังอัปมงคลด้วย
ครับ ผมเป็นห่วง
ทำอะไรล่ะลูก จะมาถวายโทรศัพท์หรือไง อ๋อรีบเก็บเลย
เอาอย่างนี้อานิสงส์คนฟังเทศ
อ๋อ
ที่บอกแล้วว่าโยมท่านไหนฟังเทศวันนี้กลับไปแล้วตายแสดงว่าโชค
เดี๋ยว ให้เขาถ่ายรูปก่อน
ผมละเหนื่อยใจกับพระบางรูปเหลือเกิน หุ่นก็ยังกระอึ่งอ่างโยมเอ้ย
ต้องหันเอียงนิดนึงสิอย่างนั้นน่ะ
คอก็ยืดๆหน่อย
ไอ้หนูที่หลังจะถ่ายรูปต้องบอกพระด้วยนะลูกนะ
ทำไมล่ะครับ
เผื่อมันถูกตอนอ้าปากพอดี
โอ้เดี๋ยวก็หาว่าพระไม่สำรวม
ต้องระมัดระวัง
ตอนนี้ข่าวพระยิ่งเยอะ
ครับ
ตั้งแต่มีบางรูปไปนั่งเครื่องบินเจ็ตนิโยม
ไม่จะไปพูดสิ
ชีวิตผมก็แย่ลง
เป็นยังไง
ยอดบิณฑบาตก็ตกลง โยมหายไปเยอะ
อ๋อข่าวพระไม่ค่อยดี
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมมาฟังธรรมแสดงว่าญาติโยมนี่มีจิตเป็นกุศล
เอาเรื่องแรกเลยละกัน
ครับผม
ท่านพระครูภัทรสมาจารย์คุณเนี่ย
ครับ
พูดถูกไหมนี่
จาระไม่ใช่จานคุณ
จารคุณ
อย่างกับจานใส่ข้าวยังไงก็ไม่รู้
กราบขออภัยครับ
ครับ